นะก็สามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้เลยนะครับนะเหมาะกับทุก ทุกเพศทุกวัยนะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับนะมีเรื่องของวิตามิน บี สาม บี หก นะครับวิตามิน ซี นะครับมีอย่างที่บอกแล้วครับมีส่วนช่วยในการทำงานของสมองกล้ามเนื้อกระดูกสายตานะครับเส้นเอ็น นะแล้วก็เหมาะสำหรับนักกีฬาเป็นอย่างมากนะครับมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของเซลล์ใหม่เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุหรือเด็กก็เหมาะมากๆในการที่จะรับประทานผลิตภัณฑ์โพลิแทบนะครับเพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็ เพิ่มประสิทธิภาพของร่างกายในการดูดซึมสารอาหารนะครับมีส่วนช่วยในการเพิ่มปริมาณออกซิเจนในร่างกายให้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีบทบาทสำคัญในกระบวนการเผาผลาญ สารอาหารระดับเซลล์นะครับเพื่อให้เกิดพลังงานกับร่างกายนะครับและสามารถที่จะช่วยให้ร่างกายนะครับต่อสู้กับเชื้อโรคนะครับปกป้อง การติดเชื้อได้ตลอดเวลาและช่วยให้การกระบวนการสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับสมบูรณ์แบบนี่คือตัวผลิตภัณฑ์โพลิแทบนะครับบอกเลยนะครับว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับควรจะต้องได้รับประทานผลิตภัณฑ์โพลิแทบตัวนี้นะครับนะอีกตัวหนึ่งนะครับถัดมาก็คือเรื่องของโพเลนพลัสนะครับโพเลนพลัสเห็นไหมครับที่คือที่ก็บอกแล้วโพเลนโพเลนก็คือเกสรดอกไม้ พลัสก็คือแปลว่าบวกเพราะฉะนั้นโพเลนพลัสเนี่ยนะครับมันเป็น เกสรดอกไม้นะครับที่ เสริมประสิทธิภาพเข้าไปนะครับมันจึงมีสรรพคุณที่กว้างขวางมากในตัวโพเลนพลัสตัวนี้นะครับซึ่งในตัวโพเลนพลัสเองนะครับมีส่วนช่วยในเรื่องของหนึ่งสมรรถภาพทางเพศ นะครับช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ นะครับกำจัดสารพิษสารเคมีอนุมูลอิสระออกจากร่างกายนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อ วัยเจริญพันธุ์นะครับกำลังที่หนุ่มๆสาวๆที่กำลังเจริญเติบโตนะครับแล้วก็มีข้อบ่งชี้ทางคลินิกนะครับว่ามันเป็น สามารถที่จะช่วยในการต้าน มะเร็งนะครับมีส่วนช่วยในการต้านมะเร็งนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อในสภาวะต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากอักเสบนะครับนะส่งเสริมเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะนะครับมีประโยชน์ต่อผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องข้ออักเสบนะครับลดอาการปวดและลดอาการติดเชื้อนะครับแล้วก็มีการส่งเสริมในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันให้คงที่สูงสุดอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่า โควิด สิบเก้า เองนะครับระยะฟักตัวเขาสั้นมากอย่างที่เคยพูดไปแล้วนะครับเพราะนั้นเมื่อมันสั้นเองนะครับเราก็ภูมิคุ้มกันเราก็คงจะต้องคงที่อยู่เสมอนะครับสูงอยู่ตลอดเวลานะครับนะเพราะว่าเขาจะเร็วมากเพราะนั้นเราจะได้ป้องกันตัวเราเองไว้ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนี่คือในส่วนของผลิตภัณฑ์ พอลเลน พลัส นะครับตัวที่สามนะครับตัวที่สามที่เราจะเรียนรู้นะครับตัวนี้นะ ผลิตภัณฑ์โรยัลเมต้านะครับเหมาะมากเลยนะครับเหมาะมากเลยสำหรับเอ่อเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเลยนะครับแต่จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย ไม่ค่อยอยากพูดมากนะครับเพราะมันจะโป๊นะครับนะเหมาะจริงๆสำหรับเสริมสมรรถภาพของร่างกายนะครับโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะ มีส่วนช่วยในการเสริม สร้างภูมิคุ้มกันนะครับเร่งการเผาผลาญ นะครับ สารอาหารนะครับแล้วก็ให้กรดอะมิโนที่จำเป็นที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถที่จะสังเคราะห์ขึ้นเองได้นะครับแล้วก็มีโปรตีนที่ย่อยได้สูงนะครับดูดซึมได้ง่ายนะครับนอกจากนั้นยังมีเรื่องของ เท็น ดี เอช เอ ด้วยนะครับช่วย ลดเชื้อแบคทีเรียนะครับแล้วก็ช่วยในการกระตุ้น growth hormone นะครับโดยเฉพาะอย่างที่บอกว่าโรเยนไวต้าเนี่ยมันประกอบไปด้วยเกสรดอกไม้พร้อมกับ royal jelly นะครับซึ่ง ปกติแล้ว royal jelly เนี่ยนะครับนะ ผึ้งนะครับผึ้งเนี่ยเวลาเขา เขา เขาจะผลิต royal jelly เนี่ยนะครับไว้ที่ต่อมน้ำลายนะครับแล้วเขาจะไปแปะไว้ข้างหลังนะครับมันจะเป็นสีขาวๆขุ่นๆถ้าใครเคยทานผลิตภัณฑ์ royal jelly สดๆนะครับมันจะออกเผ็ดๆนะครับจะมีคุณค่าสูงมากๆเหมาะมากสำหรับเวลาผึ้งนะครับผึ้งเนี่ย เขาตัวที่ไปกิน royal jelly เนี่ยนะครับพวกนี้นะครับนางพญาเนี่ยเขาจะได้กิน royal jelly ครับเพราะฉะนั้นนางพญาเนี่ยเขาจะมีอายุยืนยาวมากนะครับผึ้งงานมีอายุยืนยาวมีอายุแค่ สามสี่ เดือนก็ตายแล้วนะครับแต่ผึ้ง นางพญาเนี่ยครับ สามถึงสี่ ปีนะครับนางพญามีหน้าที่ในการสืบพันธุ์อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมาะมากมีส่วนช่วยในเรื่องของการกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศนะครับแล้วก็ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับสเปิร์มนะครับคนที่ อยากจะมีบุตรนะครับเชื้อสเปิร์มน้อยเชื้อสเปิร์มอ่อนสเปิร์มไม่แข็งแรงหรือว่าผู้หญิงที่อยากจะมีบุตรนะครับแล้วก็เอ๊ะแท้งบ่อยนะครับนะพอพอ คือเดี๋ยวก็แท้งเดี๋ยวก็แท้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้จะไปเสริมนะจะมีส่วนช่วยจะทำให้มดลูกเราเนี่ยแข็งแรงนะครับแล้วก็เวลาไข่ไปเกาะเนี่ยนะครับนะจะฝังตัวเนี่ยเขาจะหลุดยากนะครับแล้วก็สเปิร์มเนี่ยนะครับนะสำหรับผู้ชายที่ที่ที่บางทีผู้ชายเราส่วนใหญ่ก็คือ ไม่ค่อยดูแลตัวเองนะครับนะเขาเรียก self-imposed stress คือโทรมตัวเองนะครับกินเหล้าสูบบุหรี่นะครับสุดท้ายมันทำให้ตัวสเปิร์มไม่แข็งแรงครับหางไม่ค่อยสะบัดนะครับแต่ถ้าเราได้ได้ตัวนี้เข้าไปนะครับโรเยนไวต้าเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทำให้ สเปิร์มนะครับสามารถที่จะ แข็งแรงมากขึ้นนะครับเขาก็สามารถที่จะ เดินทางได้รวดเร็วนะครับเดินทางได้รวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มีบุตรยากหรือคนที่ต้องการที่จะเสริมสมรรถภาพทางกายสมรรถภาพทางเพศให้แข็งแกร่งนะครับท่านสามารถที่จะใช้ตัวโรเยนไวต้านี่เลยนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับนะนั่นคืออีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้คือ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับทานได้เลยนะครับทานได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์โพลีแคนนะครับผลิตภัณฑ์โพลีแคนนี้เราอธิบายมาให้ฟังในหลายๆ ครั้งแล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์โพลีแคนที่ ของบริษัท Happy พี เอ็ม นะครับเป็นผลิตภัณฑ์โพลีแคนที่เรา มีสูตรโครงสร้างนะครับที่เรียกว่าหนึ่งสามหนึ่งหก นะครับหนึ่งสามหนึ่งหกสายยาวนะครับต้องเน้นด้วยนะครับว่าหนึ่งสามหนึ่งหกสายยาวนะครับหนึ่งสามก็คืออะไรครับหนึ่งสามมาจากคำว่า มันเป็นการเกาะนะครับตำแหน่งที่เกาะกันของของกลูโคสนะครับนะตำแหน่งที่เกาะกันของกลูโคสนะครับหนึ่งจับกับสาม หนึ่งจับกับสาม หนึ่งจับกับสามนะครับแล้วก็จะมีโครงสร้างที่แยกออกไปเป็นสายยาวนะครับนะหนึ่งจับกับหกอันนี้แหละคือสูตรโครงสร้างของผลิตภัณฑ์เบต้ากลูแคนที่มีมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับนะจะมีส่วนช่วยนะครับในการสร้างสุขภาพที่ดีโดยรวมปรับปรุงกระบวนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะครับนะมีส่วนช่วยทำให้เม็ดเลือดขาวเราด้วยนะครับแข็งแรงนะครับแล้วก็ในการทำลายอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็กระตุ้นไขกระดูกนะครับในการสร้าง ในการสร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมานะครับมันก็จึงเหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหา เป็นมะเร็งและฉายแสงและให้เคโมนะครับคนเหล่านี้บางทีเนี่ยพอให้ฉายแสงไปแล้วนะครับนะแล้วก็ให้เคโมไปแล้วนะครับปรากฏว่าคนเหล่านี้มีปัญหาเรื่องของไขกระดูกเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตเม็ดเลือดขาวได้นะครับเม็ดเลือดขาวจะต่ำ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 ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นโพลีแคนจึงเหมาะมากสำหรับคนที่ อยู่ในช่วงที่จะต้องฉายแสงหรือให้เคโมนะครับและที่สำคัญคือมันช่วยในการปรับปรุงนะครับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแกร่งและก็ทำให้ระบบทางเดิน สุขภาพของเรานะครับโดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับนี่คือตัวผลิตภัณฑ์โพลีแคนนะครับอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะให้ได้รู้จักนะครับตัวนี้ก็คือเรื่องของ สแลก นะครับ ผลิตภัณฑ์โพสแลกนั้นนะครับจะมีส่วนช่วยในการดักจับไขมันแล้วก็มีส่วนช่วยในการจัดการร่างกายให้กระชับนะครับนะ firm และคล่องตัวนะครับคล่องตัวนะโดยเฉพาะในตัวผลิตภัณฑ์สแลกเนี่ยนะครับนะเขาจะมีตัว ที่ มาช่วยได้หลายๆตัวทีเดียวนะครับตัวแรกก็คือเรื่องของไคโตซาน นะครับไคโตซานเนี่ยเขาจะมีหน้าที่เหมือนตะข่ายครับเหมือนตะข่ายเวลาเราทานพวกอาหารที่เป็นไขมันเข้าไปนะครับเขาจะเป็นตะข่ายนะครับในไปกลางนะครับจับกับไขมันไว้เลยนะครับล็อกเอาไว้นะครับล็อกไขมันเอาไว้นะครับนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเรื่องของอบเชยเทศหรือเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไร ภาษาฝรั่งเขาเรียกอ่า cinnamon cassia นะครับหรือตัวอบเชยนั่นเองนะครับนะตามที่เรา คนโบราณโบราณเรานะครับเวลาเราทำทำแกงพะโล้เห็นไหมฮะพะโล้เรารู้แล้วพะโล้เนี่ยมันเยอะมากนะครับนะคนโบราณเราเก่งมากนะครับแล้วก็อบเชยเนี่ย ใส่เข้าไปนะครับไม่ใช่ให้หอมอย่างเดียวนะครับอบเชยมีหน้าที่ในการ ขจัดไขมันนะครับมีหน้าที่ในการช่วยขจัดไขมันออกจากร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นนะเราจึงใช้อบเชยเนี่ยนะครับเข้ามากับผลิตภัณฑ์สแลกของเราด้วยนะครับซึ่งตัวอบเชยเนี่ยนะครับในยุโรปเองในต่างประเทศในปัจจุบันนี้นะครับฝรั่งเองนะครับนิยมทานอบเชยกันมากนะครับเอามาชงเป็นใส่น้ำเลยก็มีนะครับช่วยในเรื่องของการ กำจัดไขมันออกจากร่างกายนะครับและอีกตัวหนึ่งที่เราใส่เข้าไปในสแลกก็คือเรื่องของถั่วขาว นะครับเพราะในถั่วขาวเนี่ยมันมีสารอยู่ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าฟาซิโอลามีนนะครับฟาซิโอลามีนในถั่วขาวนี่เองนะครับเขาจะมีหน้าที่ในการไปบล็อกนะครับไปบล็อก เอนไซม์ที่ที่ใช้ในการย่อยแป้ง นะครับเรื่องของเอนไซม์อะไมเลสนะครับเวลาเราทานแป้งเข้าไปทานข้าวเข้าไปนะครับแทนที่เราจะได้ ข้าวนะครับมันจะแป้งมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเป็น น้ำตาลนะครับนะแทนที่จะเปลี่ยนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็สามารถที่จะบล็อกนะครับเราสามารถจะบล็อกเลยนะครับเฮ้ยคุณสามารถเปลี่ยนได้แต่คุณเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้แค่ได้แค่ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเปลี่ยนได้น้อยขนาดนี้นะครับนะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ย มันจะกลายเป็นไขมันนะครับมันจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นในถั่วขาวเรามีฟาซิโอลามีนครับที่จะไปบล็อกเอนไซม์อะไมเลสนะครับไม่ให้เปลี่ยน แป้งให้กลายเป็นน้ำตาลได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะคุณเปลี่ยนได้แค่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนได้แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะลดปริมาณไขมันที่จะเกิดขึ้นจากการที่จะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลในอาหารที่เรากินโดยเฉพาะแป้งนะครับพวกข้าวพวกก๋วยเตี๋ยว นะครับนอกจากนั้นแล้วนะ ผลิตภัณฑ์สแลกเองนะครับนะของ Happy พี เอ็ม เองเนี่ยเรายังใส่เรื่องของ L-Carnitine เข้าไปนะครับซึ่ง L-Carnitine เนี่ยนะครับมันก็เป็นในเรื่องของกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยในการดึงไขมันตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเข้าสู่กระบวนการเผาผลาญ นะครับเข้าสู่กระบวนการเผาผลาญเพราะฉะนั้นตัว L-Carnitine เนี่ยนะครับ นะถ้าเราเอามาใช้นะครับเอามาใช้ร่วมกันนะครับเขาจะดึงเอาไขมันตามส่วนต่างๆของร่างกายเอามาเข้าสู่กระบวนการเผาผลาญให้เร็วขึ้นนะครับทีนี้ปรากฏว่าตัว L-Carnitine เองนะครับเวลาเขาจะทำงานเนี่ยนะครับเราต้องมีการออกกำลังกายร่วม นะครับเขาจะถึงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนะครับแต่ถ้าถ้าท่านไม่ออกกำลังกายนะครับ L-Carnitine ก็เอ่อ ก็ไม่ทำงานได้ไม่เต็มที่ทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเราบอกให้คนที่คนอ้วนนะครับคนอ้วนคนที่มีไขมันเยอะๆนะครับบอกให้เขาไปออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับที่ก็เป็นอยู่เพราะอะไรเพราะเขาไม่ออกกำลังกายไงนะครับนะขี้เกียจออกกำลังกายนะครับมันก็เลยส่งผลทำให้เกิดไขมันเกิดความอ้วนเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่ Happy Frame เราดูแล้วว่าเอ้ยถ้าเราใส่ L-Carnitine อย่างเดียวเนี่ยจะไปไปบอกให้คนอ้วนออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องยากเพราะนั้นเราจึงใส่อะไรครับเราจึงใส่ L-Tyrosine เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง L-Tyrosine เนี่ยนะครับไปจะไปช่วยในการกระตุ้นทำให้สมองเรานะครับนะกระตือรือร้นกระปรี้กระเปร่านะครับนะใครเคยทานผลิตภัณฑ์สแลกแล้วท่านจะรู้เลยนะครับว่าหลังจากท่านทานไปแล้วเนี่ยนะครับท่านจะรู้เลยว่ามันจะทำให้เราเนี่ยกระฉับกระเฉงนะครับอยากทำนู่นทำนี่นะครับนะอยากทำนู่นทำนี่พอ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 ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับพอเราท่านทานไปสัก ผมเคยทดลองนะครับกับสแลกเนี่ยนะครับสองกระปุกครับนะกางเกงใส่ไม่ได้ครับ กางเกงใส่ไม่ได้นะครับมันอยากจะทำนู่นทำนี่กระฉับกระเฉงทั้งวันเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวผลิตภัณฑ์สแลกเรานะครับเราจึงใส่ในเรื่องของไคโตซานนะครับอบเชยถั่วขาวแล้วก็ L-Carnitine พร้อมทั้งกับ L-Tyrosine ใส่เข้าไปให้นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการที่จะ เรื่องของน้ำหนักนะครับเรื่องของเรื่องของการที่จะลดไขมันนะครับท่านที่จะลดไขมันนะครับแล้วอยากให้หุ่นกระชับหุ่น firm นะครับอย่าลืมครับผลิตภัณฑ์สแลกเราสามารถที่จะช่วยท่านได้นะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับปลอดภัยด้วยนะเป็นสารธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับฉะนั้นเพื่อให้ มีประสิทธิภาพนะครับให้สุขภาพเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับอย่างอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องคง สุขภาพของเราเนี่ยให้สูงสุดอยู่ตลอดเวลานะครับนั้นผลิตภัณฑ์โพลิตินคือคำตอบของสุขภาพที่ดีนะครับวันนี้จึงฝากผลิตภัณฑ์ไว้ห้าตัวนะครับเดี๋ยวมาดูว่าห้าตัวนี้นะครับมีโปรโมชั่นอย่างไรบ้างสำหรับวันพุธนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมี บอสของเรานะครับนะจะมาบอกว่าสองทั้งห้าตัวเนี้ยนะมีโปรโมชั่น อะไรได้บ้างนะครับนะเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็นะครับ Happy พี เอ็ม เรามุ่งหวังให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพดีทั่วหน้านะครับอยากให้ทุกคนสร้างครอบครัวที่มีสุขภาพดีนะครับกับบริษัท Happy พี เอ็ม ของเรานะสุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับนี่คือคำที่จะฝากทิ้งท้ายไว้นะครับวันนี้เสริมสร้างสุขภาพของเราให้แข็งแกร่งไปพร้อมกันนะครับวันนี้ก็ พุธหน้านะครับพุธหน้าเราก็คงจะได้เจอกันนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับ